แม่ น้องสาวคำนางนับแต่ได้กับแม่เจ้าคุณแต่งตั้งได้รับเกียรติเป็นนายขันหลายวันคืนผ่านมาหลายมือคือวิในกระสละนอหลายขอผู้ข้าขอนักนวงคำเอ้ยคำประปันคุณแผนถือกลวงมีมือสวงเบาหุ่งคำเจ้านี่เขาอยู่ยืนน้ำก็บ่ได้ไปมาใส่ผู้คำคืนยืนจ้องผู้คำคืนยืนจ้อง เอา นับตั้งแต่มาเป็นมหาดเล็กอยู่ในวังก็เป็นเวลาช้านานเอาละมื้อนี้คิดฮอดแม่นางเราท้องเสียเหลือเกินเสียเหลือเกินเอาที่ต้อง จะลา เจ้านายไปเยี่ยมนางเราท้องปานนี้จักสิอยู่จังจังไดจักสิเป็นจังไดเอาละมื้อนี้ต้องไปสักวัน แม่น้องสาว คำนางก็เพื่อห้องตามผู้เดือนที่ปีขันก็ยังศิลาผู้บานไปเต่ามือยามน้องเท้าท้องนี่เสมอแต่ทางกูก็อีวันท้องกบจูบ่มีเครื่องคงหายวันทองเงยจะเปรียบเปยไหนดีมึงมีชาติไม่กับเงินไม่ใช่ชาติคนไปใช้พ้นอีวันท้องคาดกูก็หมกที่บูป่ามางพังข่าวเต้าทางบักคุณช่างละมือแห้งตัวกันและที่ที่น้ำสังหารในมูลพงและเป็นแป้งมูลพงและเป็นแป้ง
เดี๋ยวนางอันนั้นอ่านสารก่อน นางลาวทองบอกเขานางวันทอง
อ่านแม่
ลาวทองหรือวันทองคุณพ่อ
เราต้องละ
นับตั้งแต่อ้ายขุนแผน ไปหาลบไปหา ไอ้นี่ลาวทองกับคือฮอดไอ้ขุนแผนหลายหลายลาวทองสิอ่านสารเขียนสารหาพี่แผนสักก่อนเด้อพี่น้อง แล้วพร้อมตะนางว่าแล้วหยิบกระดาษขนินสอ แล้วมาเขียนจอมอ ส่งขุนแผนข่าว แล้วพอพอเข้าก็ได้แล้วสารสีผู้วนาดวาดอักษรใส่แล้วนางแก้วเสียอันดู แล้วว่าพี่แผนเอ๋ยเจ้าผู้เมาโลภเลี้ยวเจ้าผู้เกี่ยวไหลของ เจ้าผู้ลมบ่มีผลละพัดคน เซลม และเจ้าผู้ลมพันตองสองแก่แวะเข้าป่าสางบ่ ยองยือว่ายามน้องว่าแน่นอ ละตัวให้นั่งคอหมอจอบพอมันค่อยทาง ละสร้างมามายามนางแน่นอคนโก เดี๋ยวนี้นางโศกไข่หนาวในใน คิดหอดพี่ ละคันเป็นชีวิตน้องสิตายทิ่มมันอีหลี คันเป็นมองมือนี่ก็หากว่าดบุญหลาย ชายอยากเห็นแล้วทองให้ด่วนมา คันวัน นี้
ก็แผ่นก็ดีใจเจ้าได้รับข่าวนอสันสี ที่แม่นาลีใด ส่งมา ผู้นอ นี้ แผนกะลีลาเฝ้าที่ไขสันออกการจากเมืองการด่านกวงนครคุมนกในหลวง ว่าโอนอสันนี่เขียนจากแค่หังห้องเงินเสาเดียวฝากไม่ไพ่เขาส้นไก่บนบ้านบนางน้องเป็นผู้เขียน วันที่คาคาดเคลื่อนเดือนที่จากนอกกันไป พ่อโสโสกาคิดเป็นห่วงนำคุณแผนดาว บอกกับเขาก็เลยแล้วสันสีผู้วนาดบาดดอกสนใจแล้วที่เขียนแล้วดอกอันดู ว่าอูนอเขียนถึงอายคุณแผ่นพระปีรักอยู่ในโลกนี้ว่ามีเจ้าเราผู้เดียว ที่แผ่นเอ้ยเจ้าผู้เอาโลกเดียวเจ้าผู้เกี่ยวดอกสองคม เจ้าผู้ล้มบ่มีผล ที่ผัดคน จนเส ลม เจ้าผู้ล้มพันตองต้องแก่แว่เข้าป่าตั้งบ่มาย่องยื้อยามน้องกันแน่นอ ตัวนั่งข้อมอโลกจบพอละคอยทาง สังบ่มาย่ำนางกันแน่นอ ผู้คน โก เดี๋ยวนี้นั่งโศกไข่หนาวในใน คิดฮอดทีห้วยมาว่าจังสั่นนอนนอน
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
อันว่าชีวิตนี้ ตายทิ่มในอีหลี
วางสั่นล่ะ
ขั้นแม่นมอมมือนี้ก็หักแม่นรอบุญหลาย
ยังว่าอ่านสั่นเนาะ
ชายอยากเห็นเล่าทอง ให้เต่ามา วัน นี้
อ่านสารเนาะ
นี่ล่ะ
<laughs>
เอ้อคุณ
มันก็จบนี้
คุณขุนแผนคือสมัคร
พี่น้อง
มันสมัครต่อขุนแผน
ขุนแผน
รับมาลงมาเสียงพี่น้องฟัง
เออ
โอ
เอาเด้อค่ะเขาจำบ่
้
มันก็จบนี้
ได้จังไดดอกค่ะ
โอ้มันจบนี่
แม่น
ตอนตอนเขาเอิ้นตอนหยังตอนหยัง
อันตอนขุนแผนอ่านสารขุนแผนอ่านสารอ่านสารละคร
อันสาร แสดงว่าเริ่มจากวันทองเขียนสารไปหาขุนแผนอยู่สนามรบติ
อยู่อันนั้นอยู่กรุงศรีอยุธยา
โอ้ในเรื่องมันน่ะ
ในเรื่องมัน
ส่งไปจังไดนางวันทองส่งจดหมายไปจังได
เอาก็ไปพ้อตู้ไปรษณีย์ก็ส่งเลยแหล้ว
อ๋อที่สมัยตะกี้มันมีแล้วติ
มีอยู่ตู้ไปรษณีย์ก็อยู่อั่น
โอ
เมืองกาญนั่นล่ะ
้ ที่
จากเมืองกาญด้าน กว้างเมืองนคร คุ้มใหญ่หลวงนี่ล่ะ
อืม อาจจะจับเอาได้กับประกาศกระดินสอว่าที่เขียนจอมอส่งถึงพี่แผนอายมันว่าสิเด้เนาะก่อนลำเนาะ
<laughs>
เขียนจากแค่หาห้องเฮียนเสาเดียวฟากไม้ไผ่เขาชนไก่อยู่บอนบ้านอันน้องแหงเขียนว่าสิว่า
พระนางน้องเป็นผู้เขียน
พระนางน้องเป็นผู้เขียน
วันที่คาคาดเคลื่อนเดือนที่จากกันไปพ่อโสเออพ่อโส
โอ้ยจื้อได้เด้ซื่อติ
ลำถือบ่ถือก็สร้างมันหลาย
โส
อ๋อตะกี้ตะกี้ผมจนจื้อได้เด้ก่อน
หม่องหลาย มันหลายคณะลำเด้มันลำบ่คือกันเด้
อืม
โอ้ยอันนี้เอาต้นฉบับเลย
เออ โอ้ป๊าดมีจดหมายส่งจดหมายหากันสมัยตะกี้ก็เจริญคักอยู่เด้อคันแม่นซุมื้อสิเป็นจั่งใดเกาะสิคือสิแม่นโทรศัพท์หาติรึจั่งใดรึส่ง
เออโทรศัพท์หากันแล้ว
LINE วะ เอ้าคันสมมุติว่านางวันทองสิส่ง LINE หาอ้ายแผนสิส่งว่าสิว่าจั่งใด
จักหัวเขาแล้ว
ปาตะบายเอาได้โทรศัพท์ <laughs> ขึ้นมาสองติ <laughs> จื่อเบอร์กันเลย
นี่ละมันก็มีเท่านี้
มันจะมีเท่านี้ติเอ้านี่คือ
แม่น
คือบ่